โอ้โหไหนนายเล่นเพราะมากๆเลย
เหมาะแล้วแหละที่จะอยู่วงดนตรีนี้ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราอะไปรวมแก๊งกันเพราะว่า Avatar World มันอัปเดตเองก็คือคุณครูสอนดนตรี
ฉันเอง
ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเนาะ
แต่ดูเหมือนว่าไนท์จะขี้กังวลมากๆ ไม่เป็นไรนะ
ผมเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มผมก็ต้องกังวลสิแล้วครับคุณครูแต่ว่าเพื่อนๆพร้อมหรือยังสวัสดีครับผมชื่อไนท์นะครับเป็นนักดนตรีชายคนเดียวในกลุ่มผู้หญิงอ่ะ
เอ๊ะเมื่อไหร่ไนท์จะมาเนี่ยครูก็ไม่พร้อมสักทีครูอายเนี่ยนะโอ้นั่นไงมาแล้ว
คุณ
เอาละจ้าทุกคน
เดี๋ยวเรา
จะซ้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากใครดีเอ่ยมาดูกันซิว่า
ไหน
Avatar World มันอัปเดตยังไงบ้างคะมันสามารถทำเสียงเพลงได้ด้วยนะ
ครู
เอาเป็นว่าคุณครูทำเลยค่ะ เริ่มเลยครูจะเริ่มเล่นเบสเลยนะคะ
และ
คนแรก คนต่อไปมา
มือกลองมาเลย
ได้ค่ะคุณครู ดีมากเลย สวัสดีฉันชื่อแจนนะ ต่อไปมือคีย์บอร์ดเริ่มเลย
ฉันชื่อว่านลินน่ะ มือคีย์บอร์ดจ้า
ต่อไปมือกีตาร์ขึ้นมาเลย ต้องเจอฉันนี่ ตามมาด้วยเครื่องดนตรีแซกโซโฟน ได้เลยค่ะครูไอดีมากทุกคนเล่นไปเลย และสุดท้ายปิดไปด้วยไวโอลิน
ได้ครับคุณครู
นั่นแหละทุกคนเจ๋งมากๆเลย
เอาล่ะ
ไปฟังเพลงที่พวกเราเล่นกันเถอะ
วู้สุดยอดไปเลย
พวกนายทำได้ดีมากๆเลยนะครูอายดีใจมากๆเราจะเล่นแบบว่าช้านะ
ต่อไป
จากเธอก่อนเลยมือคีย์บอร์ด
เอลิน
เริ่มเลยลูก จัดไปเลยค่ะ แล้วก็แจน ตีกลองเบาๆนะไม่ต้องเล่นจังหวะเร็ว
ได้เลยค่ะคุณครู
ส่วนมือกีตาร์เริ่มได้เลย ดีมาก เราจะค่อยๆประสานเสียงนะ เอาละไนท์เริ่มได้เลยนะ
อยู่ที่เธอแล้ว
ดีมาก ตามมาด้วยแซกโซโฟนมาเลย เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ครูก็จะเล่นเบสแล้วนะ แล้วก็ทุกคนครับไปฟังดนตรีกันเลยใครอยากจะได้เพลงแบบนี้ก็สามารถเล่นตามจังหวะพี่ไอได้นะ
และ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้
เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันไปพักได้นะ วันนี้ทุกคนมาซ้อมที่บ้านสวนครูอายนะ เหมือนว่าจะมีใครบางคนกำลังชอบนายอยู่ในกลุ่มนี้
โอ้ฉันไปพักผ่อนก่อนนะเพื่อนๆว่าไว้เจอกันนะตอนเที่ยงๆแจ๊ดไปกินข้าวกัน
ฮะอะไรคนตั้งเยอะมาชวนฉันเนี่ยนะฉันขอซ้อมก่อนสินายไปก่อนเถอะนะ
อะไรกันน่ะ
โอเคไปละ
เฮ้ยฉันก็พอรู้แล้วนะไอ้เจมีไนน์นั่นน่ะมันชอบแจนแน่ๆเลยว่าแถวๆนี้ก็ต้องมีคนชอบเขาแน่เลยนารินเธอชอบนายด้วยเหมือนกันใช่ปะล่ะ
ว่า ฉัน นี่ ก็ใช่นะสิฉันน่ะชอบเขามากๆเลยแหละ
แต่ฉันเดาไม่ออกเลยว่าเขาอะชอบใครกันแน่ในเราอะเหมือนว่านายนั้นจะมีคนที่ชอบเยอะมากๆว่าเขาเป็นคนเดียวในกลุ่ม
ดู เขา
เอามานั่งอยู่นี่เหรอ
วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยอะฉันขอนั่งพักก่อนนะ ว่าแต่นายช่วยเล่นให้ฟังได้ไหม
โห นายยังเล่นน่ารักเสมอเลยนะ แต่ว่าฉันง่วงชะมัดเลยอ่ะว่าฉันก็ชอบเสียงเพลงนายอยู่หรอกนะ
เอาหลับซะแล้วยายบ้องเอ้ย
อะไรกันน่ะ เอ๊ะ ทำไมพวกเขาได้นั่งใกล้กันล่ะ
ฉันคงไม่สมหวังอีกแล้วสินะ
เอ้า นลิน ทำไมมานั่งตรงนี้
เธอเป็นอะไรเนี่ย
ฉันมีเรื่องกุ้มใจน่ะ
ทำยังไงเขาก็ไม่ชอบฉันล่ะ
ฮะ นี่เธอชอบนายเหรอเนี่ย
ทำไมเขาไม่สนใจฉันเลย
อ๋อ แล้วจะช่วยยังไงอ่ะ
แล้ววันต่อมาพวกเขาก็ได้มาซ้อมกันที่นี่อีกเอาล่ะวันนี้เราจะมาประชุมทำเพลงใหม่กันนะจ๊ะทุกคน
ครั้ง
เอ๊ะหายไปไหนอีกสองคนเนี่ย
เอ้า <coughs> นาย
คือว่าฉันมีเรื่องจะบอกอะ
นายนลินน่ะชอบนายมากเลยนะ
แล้วเธอมาบอกฉันทำไมล่ะว่าต่อให้เธอบอกแบบนี้ฉันก็ไม่ได้ชอบเขาสักนิดฉันมีคนในใจแล้วอ่ะขอโทษด้วยนะ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นฉันชอบนายบ้างล่ะ
ฮะ
เป็นฉันได้หรือเปล่า
ขอโทษด้วยนะโซเฟีย
ดูเหมือนว่าผู้หญิงในกลุ่มนั้นก็จะมีแต่คนชอบนาย
ฉันชอบใครสักคนในกลุ่มเรานี่แหละ
แต่ไม่ใช่ฉันสินะแต่แล้วนลินเองก็ตัดสินใจที่จะบอกความจริงบางอย่าง
นาย รอฉันก่อน นี่นายจะไปไหนอ่ะ คือว่าฉันมีอะไรจะบอกด้วยแหละฉันชอบนายได้ไหม
ฉัน
โอ้ฉันขอโทษนะนลินโซเฟียบอกฉันแล้วแหละแต่ว่าฉันชอบฉันไม่ได้ชอบเธอแล้วกันนะขอโทษด้วย
นายก็รู้นี่ว่าฉันชอบนายจะตายทำไมนายถึงแกล้งไม่รู้ตลอดเลยเพราะว่านายชอบแจนใช่ไหมล่ะ
ลินหยุดร้องก่อน
ก็ดูนายทำสิดูนายทำดีกับทุกคนเลยอะ
ได้อะฉันทำดีกับทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะชอบทุกคนนะฉันขอโทษ
แล้วนายเองก็เดินออกไปข้างนอกเองก็เลือกที่จะมาซ้อมกับแจนเพราะว่าแจนนั้นคนอารมณ์ดีและก็น่ารักเขาสองคนจะคอยซ้อมดนตรีด้วยกันเสมอแล้วก็หัวเราะออกมาจนมันทำให้เพื่อนๆแถวนั้นอิจฉาแจนต้องเป็นแจนตลอดเลยอะไม่เห็นชอบเลย
เขา เป็น ไม่ นี่รู้อะไรไหมพวกเขาสองคนชอบกันต่างหากเล่า
ฮะฉันจะบอกอะไรให้นะนายกับแจนน่ะไปรับไปส่งกันทุกวันเลย
ว่าก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันดีนะ
ดูอย่างวันนี้สิพวกเขานั้นน่ะมารับกันแล้วน่ารักมากๆ
แจนขึ้นรถสิฉันมารับแล้วไปซ้อมบ้านครูอายกัน
โอ้นายมารับฉันทุกวันเลยเหรอเนี่ยขอถามอะไรเล่นๆหน่อยสินายมารับฉันแบบเนี้ยนายคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
ฉัน
<laughs> ฉันคิดนะเนี่ยนะ
ถึงเธอจะพูดเล่นแบบนั้นไปแต่ว่าฉันคิดจริงๆนะงั้นก็ฉันบอกตอนนี้เลยแล้วกันว่าฉันชอบเธอมากๆเลยนะรีบขึ้นรถเถอะฉันพูดเล่นเฉยๆนะ
ฮะ โอ้ ตกใจอะอย่าขับซิ่งนะโอ้ฉันกลัวนาย
นี่แจนยายบ้องฉันไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นอย่าเวอร์นั่งดีๆ
เหรอโอเคขอนอนแล้วกัน
ไอ้บ้องนี่ต่อให้บอกว่าชอบเท่าไหร่เธอก็คงไม่รู้ตัวหรอกเพราะว่าเธอมันบ้องขนาดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันหลงรักเธอต่างหากเล่าฉันอดใจไม่ได้หรอกนะฉันทำแบบนี้ลงไปเพราะว่าฉันชอบเธอนะ
เอาละค่ะทุกคนวันนี้วันสุดท้ายแล้วซ้อมให้มันดีๆนะเอาละครูจะเริ่มก่อนแล้วกันนะ ต่อไปแจนมือกลองตีเลย
รับทราบค่ะ
แล้วก็มือกีตาร์ขึ้นมาเลยลูก
เจ๋งเลย
ต่อไปนลินมือคีย์บอร์ดเล่นเลย ไวโอลินมา
โอเคครับ
โซเฟียจัดการเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ได้จากการที่ Avatar World มันอัปเดตนะคะทุกคนอยากจะบอกว่ามันน่ารักมากๆเลย เอาล่ะทุกคนพอก่อนพอก่อนดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนกำลังจะบอกความในใจกันนะคะล่ะนายมีอะไรจะบอกไหม
คือว่าวันนี้ผมขอสารภาพรักครับ
ฮะสารภาพรักงั้นเหรอ หมายความว่าไงอะจะเป็นฉันหรือเปล่านะ ที่เจมินายเลือก หรือว่าฉันก็ได้นะ ไม่แน่ใจ ฉันต่างหากย่า
เฮ้อฉันเสียใจจัง
ผมขออนุญาตเล่นไวโอลินสื่อสารความรักนะครับ และแล้วเอาเป็นว่าผมขอบอกความในใจก่อนเลยละกันนะ ผมเคยแอบจุ๊บเธอด้วยอ่ะ คนที่ผมชอบก็คือแจน
ฮะ
เธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละคือคนที่ฉันจุ๊บคิดกับเธอเกินเพื่อนเสมอมา ขอโทษนะทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง
<laughs> ฉันรู้อยู่แล้วแหละ
นลินฉันขอโทษนะฉันจะออกจากกลุ่มที่นี่
เอ้า
นลินฉันขอโทษ ฉันเลือกแจน
โอ้ทำไมนายทำแบบนี้ล่ะเนี่ย ดูนายสิมีรถหรูจะตายแล้วฉันมีอะไรบ้างเนี่ย นายยังจะมาชอบฉันอยู่หรอ นายไม่เป็นห่วงความรู้สึกเธอหรือไงลินดูชอบนายมากๆเลยนะ
นะ
ฮะ
ถึงขั้นมาขอร้องให้ฉันอย่าไปยุ่งกับเธอเลย
ขอโทษนะแจน แต่ฉันน่ะชอบเธอไม่ใช่นลิน ฉันเข้าวงดนตรีนี้ก็เพราะว่าเธอนั่นแหละเธอให้โอกาสฉันได้ไหมอ่ะ
โอ้ย ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ คนนึงก็เพื่อน
หรือว่าเธอไม่ได้ชอบฉันงั้นเหรอ เฮ้อ
คือไม่นะไม่ใช่แบบนั้น คือว่าฉันจะให้โอกาสนายแล้วกัน
ฮะจริงนะ
ได้ ฉันจะฝืนความรู้สึกตัวเอง ฉันจะลองชอบนายก่อนแล้วกันนะ
แค่นี้ฉันก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆเลยนะ
นายนี่ตลกชะมัดเลยอ่ะไม่รู้ว่าฉันจะเลือกถูกคนไหมนะ แต่ว่าฉันก็เลือกไปแล้ว ขอโทษด้วยนะนลิน
ฉันชอบเธอมากๆเลยแจน
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวตอนบ่ายๆ พี่ไอจะมาลงละครอีกนะ เป็นละครเรื่องผีๆ นี่ก็ขอลากันไปก่อนช่วงเช้า ไว้เจอกันอีกนะบาย
บ๊าย Candy Pinky.